11:58 นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพเนี่ยมักจะหาวิธีใหม่ๆมาหลอกผู้เสียหายเราต้องรู้เท่าทันแล้ววิธีนี้เนี่ยมันช่างใจร้ายเหลือเกินทางปอท.เนี่ยไปรวบ4เยาวชนย้ำนะฮะยังเป็นเยาวชนอยู่อายุไม่มากแล้วการศึกษาก็ดี
ค่ะ
หลอกลวงผู้เสียหายที่บอกว่าใจร้ายเพราะอะไร เลือกเหยื่อเนี่ย จะเอาเหยื่อที่เขาเป็นผู้เสียหายจากการถูกการโกงคือซื้อของผ่านทางออนไลน์แล้วไม่ได้ของเขาเสียหายอยู่แล้ว
ค่ะ
กลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้เขามักจะรวมตัวกันแล้วเขาก็จะโพสต์เตือนกันในโลกออนไลน์ มิจฉาชีพพวกนี้ก็จะไปดูไปเลือก เอากลุ่มนี้ฮะกลุ่มที่เขาเดือดร้อนอยู่จากการถูกโกงแล้วก็ปลอมตัวใช้คำนี้ง่ายๆ
อืม
ปลอมตัวว่าตัวเองเป็นธนาคารเข้าไปติดต่อกับกลุ่มผู้เสียหาย สร้างความน่าเชื่อถือโดยการสร้างลิงก์ปลอมขึ้นมาเป็นลิงก์ของธนาคารไทยพาณิชย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะจะได้รู้กัน SCB Connect สมมุติพี่นิฟเป็นผู้เสียหายจากการถูกโกงซื้อของแล้วไม่ได้ของ
ค่ะ อืม
ผมเป็นคนร้ายผมปลอมตัวไปแล้วผมไปบอกพี่นิฟผมเป็นธนาคารนะ
โอ้โห
แล้วพี่นิฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะของ SCB นะแล้วพี่นิฟไปกรอกรายละเอียดในลิงก์นี้เลยนะเดี๋ยว SCB จะช่วย
เหมือนจะช่วย
เสร็จปุ๊บทีนี้พอพี่นิฟฟังพี่นิฟอ๋ออ้าวธนาคารจะมาช่วยแล้ว
เออ เดือดร้อนอยู่นี่
เดือดร้อนอยู่ใช่ไหมพี่นิฟก็เข้าไปในลิงก์
ค่ะ
พอเข้าไปถึงในลิงก์มันเริ่มเลยให้กรอกรหัสเหมือนจริงเลยคุณผู้ชม
อืม
ให้กรอก username กรอกรหัสและให้กรอก OTP
โหอันนี้สำคัญเลย
พอกรอกเสร็จปุ๊บมันจะเข้าไปหน้าลิงก์ต่อไปลิงก์ต่อไปลิงก์ต่อไปสุดท้ายก็ส่งข้อความมาบอกว่าเราได้รับเรื่องร้องเรียนของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เราลงไปทั้งหมดเนี่ยพวกมิจฉาชีพพวกนี้เยาวชน4คนซึ่งเขาเก่งด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็เอาทั้ง username password แล้วก็ OTP ไปล็อกอินธนาคารจริง
โอ้
แล้วดูดเงินออกหมด
หูเรานี่เดือดร้อนอยู่แล้วโดนซ้ำไปอีก
โดนซ้ำไปอีกแล้วใช้ความรู้ของตัวเองเก่งค้อมพิวเตอร์สร้างลิงก์ปลอม
โอ อืม
ทีนี้หลังจากถูกจับเนี่ยมีข้อมูลน่าสนใจ เมื่อวานนี้เนี่ยทางสารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพันตำรวจโทเอกพลแสงอรุณนอกจากแถลงข่าวจับแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ด้วยอันนี้เป็นข้อมูลจากผู้อำนวยการป้องกันการทุจริตผลิตภัณฑ์เอาง่ายๆเลยคือถ้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าลิงก์นี้มันเป็นลิงก์จริงหรือลิงก์ปลอม
เออทำไง
ให้ทดลองใส่ password มั่วๆลงไป
อ๋อใส่ข้อมูลปลอมๆไป
ถ้ามันบอกผ่าน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไง
เออ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันต้องไม่ผ่านถ้ามันเป็นเว็บจริงเว็บจริงเขาต้องรู้ password เรา
ใช่
ถ้าเป็นเว็บปลอมใส่มั่วก่อนเลยถ้ามันผ่านคุณผู้ชมแจ้งความทันทีนะครับ
อืมอืม
ว่านี่คือลิงก์ปลอมแล้วจะหลอกเอาข้อมูลโดยเฉพาะ OTP ของเรา ถ้าได้ OTP ไปอะจบ
อืม
เขาล็อกอินได้เลยทันทีเอามาแจ้งให้รู้เท่าทันกันนะครับ
สำคัญจริง ค่ะ ค่ะ